สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ M Focus ครับ รายการที่มาโฟกัสทุกเรื่องราวในวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใคร ผ่านทางช่อง M Chanel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเลยแหละครับ
และช่วงนี้ครับมาอัปเดตกันต่อเลยครับกับเรื่องราวของหนุ่มหล่อเพชร ฐกฤตครับหลังจากที่ช่วงนี้นะครับดูเหมือนว่าจะฮอตแบบสุดๆครับหลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจากละครเรื่องบางระจันและสร้างคู่จิ้นคู่ใหม่ให้กับวงการบันเทิงนั่นคือระหว่างหนุ่มเพชร ฐกฤตและสาวมะปรางกันนลันจนหลายๆคนนั้นลุ้นให้เป็นคู่จริงนอกจอและมีข่าวแอบแว่วมาว่าว่าผู้จัดการส่วนตัวรวมไปถึงผู้ใหญ่ทางช่องก็ลุ้นให้คู่นี้กลายเป็นคู่จริงด้วยแหละครับแต่ว่าล่าสุดเราไปเจอหนุ่มเพชร ฐกฤตในงานตามหาสาวชิคสามสไตล์หนุ่มเพชร ฐกฤตก็ได้บอกแบบชัดเจนครับว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวหนุ่มเพชร ฐกฤตกับสาวมะปรางนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้แหละครับเพราะว่าตอนนี้หนุ่มเพชร ฐกฤตนั้นมีตัวจริงคุยอยู่แล้วล่ะครับแต่ไม่ยอมบอกนะครับว่าสาวคนนั้นเป็นใครกันแน่ครับและกับข่าวลือที่ว่ามีปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวนักปั้นมือทองอย่างพี่อุ๊บวิริยะที่เป็นคนผลักดันหนุ่มเพชร ฐกฤตให้มีวันนี้ได้นั้นหนุ่มเพชร ฐกฤตก็ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่อุ๊บอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ก็ยังมีสัญญาอยู่กับพี่อุ๊บอีกถึงสองปีและรับงานผ่านพี่อุ๊บวิริยะเหมือนเดิมครับและปีนี้ก็มีละครถึงเจ็ดเรื่องด้วยกันเรียกว่าฮอตจริงๆนะครับหนุ่มคนนี้เคลียร์ทุกประเด็นกันไปแล้วเอาเป็นว่าแฟนคลับเร่งทำความเข้าใจด่วนเลยนะครับ
รองว่าดูรายการของเราไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Together we can play some rock and roll.